หลังจากคุณทักษิณได้ ถูกศาลพิพากษาจำคุกและหลบหนีไปนะครับ คุณทักษิณก็ถูกยึดทรัพย์ 46,000 ล้าน หลายคนก็ถามผมเยอะว่าตกลง 46,000 ล้านนี่ยึดหรือยังได้หรือยังยังไงนะครับ ผมก็เห็นเรื่องนี้มันเงียบมากผมก็โปรยข่าวไปหลังจากนั้นก็มีคนไปติดตาม อันนี้ผมพูดย้อนพูดลับหลังก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าไม่ได้เสียหายอะไร นะครับหลังจากคุณทักษิณถูกยึดทรัพย์ 46,000 ล้านแล้วเนี่ยเรื่องก็หายไปนะครับรัฐบาลที่อยู่ต่อมาระยะหลังๆนี่ก็ไม่ได้ทำอะไรกับเงิน 46,000 ล้านนั้น ผมก็ไม่รู้จะไปค้นหาข้อมูลได้จากไหนนะครับก็คิดว่าคนที่น่าจะมีข้อมูลได้ดีก็คือคนที่เคยทำงานในกระทรวงการคลัง นะครับเพราะว่าคนที่ทำงานในกระทรวงอื่นไม่รู้หรอกผมเองยังไม่รู้เลยนะครับว่าเขายึดกันไปหรือยังหรือยังไงนะครับผมก็โทรไปถามคุณกรณ์จาติกวณิช ซึ่งเขาเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่คนทั้งโลกก็ยอมรับว่ามีผลงานนะครับแต่ว่าบังเอิญตอนที่ผมโทรไปนั้นคุณกรณ์ไม่อยู่นะครับน่าจะเดินทางไปต่างประเทศ นะครับผมก็ โทรศัพท์ไปหาคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ซึ่งเขาเคยเป็นนายกรัฐมนตรีว่าตกลงเรื่องนี้เนี่ยท่านนายกทราบไหมว่า 46,000 ล้านของคุณทักษิณเนี่ยเขายึดหรือยังรัฐได้เงิน 46,000 ล้านมาหรือยังนะครับคุณอภิสิทธิ์ท่านก็บอกว่าเท่าที่ท่านจำได้ ก็คือตอนท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านให้คุณกรณ์เนี่ยไปรวบรวมนะครับไปหาข้อมูลไปจัดการว่าเงิน 46,000 ล้านนั้นต้องตกเป็นของรัฐตามคำพิพากษาของศาลฎีกา นะครับท่านนายกอภิสิทธิ์ก็บอกว่าท่านก็ให้คุณกรณ์ไปรวบรวมไว้แต่ว่าหลังจากนั้นท่านพ้นจากตำแหน่งมานะครับก็ไม่รู้ว่า 46,000 ล้านนั้นเขายึดไปหรือยัง นะครับ ตอนบ่ายๆก่อนที่ผมจะมาขึ้นเวทีเนี้ยนะครับผมก็ได้รับข้อมูลนะครับว่า ท่านนายกอภิสิทธิ์ส่งแต่ผมไม่ได้คุยกับท่านนะท่านก็ส่งข้อมูลมาบอกว่า 46,000 ล้านนั้นได้ยึดเป็นของหลวงหมดแล้วครับ ยึดหมดแล้ว <laughs> นะครับเพียงแต่ว่าผมก็ต้องตามต่อนะครับเพราะว่าข้อมูลอย่างนี้ มันต้องชัดกว่านี้อีกก็คือผมต้องตามต่อกับคุณกรณ์นะครับซึ่งเขาเคยเป็นรัฐมนตรีอยู่ว่าเวลาเรายึดเงิน 46,000 ล้านเนี่ยนะครับเงินที่มาจากก้อนใหญ่ๆของคุณทักษิณก็คือมาจากธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ผมก็จะต้องตามต่อว่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยส่งเงินเข้ารัฐบาลเข้าคลังเข้าหลวงเมื่อไหร่จำนวนเท่าไหร่ธนาคารออมสินเท่าไหร่ธนาคารกรุงไทยเท่าไหร่นะครับแล้วผมจะทำตารางคราวหน้าเจอกันผมจะมาแจกพี่น้องหน้าเวทีแล้วกันนะครับ นั่นคือเรื่องที่ตกค้างไว้ว่าต้องไปตามแต่ผมเรียนพี่น้องว่าเรื่องเหล่านี้มันทำยากนะครับ ทำยากเพราะว่าเรานี่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ รัฐบาลเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครแล้ว เราไม่มีตำแหน่งแห่งหนอะไรเลย ผมนี่มีตำแหน่งเดียวกับพี่น้องคือตำแหน่งประชาชนเต็มขั้นหนึ่ง ราษฎรเต็มขั้นนะครับเพราะฉะนั้นจะไปหาข้อมูลความจริงง่ายนิดเดียวพี่น้องข้ามคลองไปแล้วไปที่ทำเนียบรัฐบาลนี่รู้เลยนะครับ แต่ว่าไม่มีใครบอกหรอกครับอย่าว่าแต่บอกเลยเข้าไปในประตูทำเนียบก็ยังไม่ให้เข้าเลยนะ <laughs> ยิ่งไปถามพิชิตชื่นบานอีกก็ไม่ได้เลยนะครับหมอเนี่ยก็เตรียมไว้เพื่อรองรับคุณยิ่งลักษณ์กลับโดยแท้เลยแหละครับเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนี้กัน นะครับ <coughs> เพราะนั้นเรื่องแรกเนี่ยผมก็มาทำการบ้านมาแล้วก็มาสอบสวนทวนความนะว่าผมค้างพี่น้องอยู่แต่ว่าสิ่งที่ผมมาบอกกับพี่น้องวันนี้มันก็ยังไม่ครบถ้วนกระบวนความนะครับนอกจากจะมีหลักฐานว่า ธนาคารไหนส่งไปเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ให้ตัวเลขเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับอันนั้นแหละมันถึงจะเป็นของจริงเอาไว้คราวหน้านะครับผมจะเอามาบอกพี่น้องแต่ว่าเรื่องนี้มันเรื่องยาก อย่างที่ผมเรียนพี่น้องนะครับเราเป็นสามัญชนคนธรรมดานี่มันยากนะครับที่จะไปหาข้อมูลเหล่านี้แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับรัฐบาลที่โปร่งใสรัฐบาลที่มีหลักธรรมาภิบาลเนี่ยมันควรจะบอกเรื่องนี้ ใช่ไหมครับเพราะมันเงินหลวงอะ ทำไมคุณไม่บอกประชาชนเสียว่าของคุณทักษิณยึดมาเท่าไหร่แล้ว และวันนี้ปรากฏเปรี้ยงปร้างขึ้นมาคนรู้ทั้งประเทศว่ายึดทรัพย์ของธาริตไปกี่สิบล้านนะครับวันนี้นั่นประกาศชัดเลยเพราะธาริตไปทำอะไรกับคุณธาริตเพ็งดิตมันก็ไม่ได้ มีประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่แล้วภาษาบ้านผมคือไปแทงศพครับ ไปแทงศพทำไมครับศพมันตายไปแล้วมันต้องแทงทักษิณสิ มันต้องแทงทักษิณว่าคุณทักษิณน่ะถูกยึดทรัพย์ไปอะไรเมื่อไหร่อันนี้แหละครับมันเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องรู้แต่ประเทศนี้มันแปลกนะครับ มันแปลกตรงที่ว่าเราไม่รู้สิ่งเหล่านี้ ไอ้ครั้นเราจะไปพึ่งฝ่ายค้านในสภาเนี่ยมันก็พึ่งไม่ได้ซะอีก นี่ผมยังเจ็บใจอยู่เลยนะ ว่าฝ่ายค้านมีตั้งเยอะแยะแต่ไม่เป็นปากเป็นเสียงให้ประชาชนเลยมีแต่พรรครอร่วมเป็นรัฐบาลทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีประโยชน์ รัฐบาลที่ดีต้องมีฝ่ายค้านที่เข้มแข็งถูกไหมครับ เมื่อฝ่ายค้านไม่เข้มแข็งมันก็เป็นเวลามันก็ต้องถือว่าเป็นหน้าที่ของพี่น้องกับผมต้องเข้มแข็งแทนฝ่ายค้าน ต้องเข้มแข็งอย่าไปกลัวแต่ว่าถ้าฝ่ายค้านก็เข้มแข็งเราก็ไม่ต้องมาอดตาหลับขับตานอนอยู่ที่นี่ พี่น้องก็มี งานของพี่น้องอยู่ทางนั้นผมก็มีงานของผมมานี่ผมบินมาจากปากใต้นะครับเนี่ยอีกวันสองวันผมต้องกลับอีกแล้ว ผมต้องกลับอีกแล้วนะครับแล้วก็อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์คิดถึงพี่น้องผมก็ต้องมาอีกแหละไปไหนไม่ได้หรอกคนมาคิดถึงกันนะ มันต้องมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับอันนี้ก็ติดค้างไว้ว่าผมจะไปทำการบ้านให้พี่น้องต่อ ผมเริ่มต้นบอกกับพี่น้องว่าวันนี้เริ่มมีผู้กล้า ผู้กล้าที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะใครเกิดขึ้นเพราะพี่น้องที่อยู่หน้าเวทีทั้งนั้นเลยครับ ความดีความชอบทั้งหมด ที่มีผู้กล้าเกิดขึ้นนี่ต้องยกให้กับพี่น้องทั้งหลาย อย่าถอยนะครับ นี่ผมบอกกับพวกเรานะหลังเวทีเมื่อสักครู่เนี่ยผมกำชับหลายครั้งแล้วคราวหน้านี่ผมไม่โอเคแล้วนะแบบนี้ ผมเคยบอกมาครั้งหนึ่งแล้วว่าครั้งหน้าเนี่ยต้องไปตั้งเวทีหน้าปปช.สักครั้งหนึ่ง มันจะเป็นไรไปล่ะครับ เราหยุดเวทีนี้สักคืนหนึ่ง แล้วไปนอนกันที่หน้าปปช.ปราศัยส่ง ไมโครโฟนกรอกไว้ที่ปปช.เลย ว่าชั้น14ที่เราไปตรวจอยู่ไปถึงไหนแล้ว มันจะเป็นไรไปล่ะครับมันเป็นสิทธิของเรานี่ เรารู้อย่างวันนี้ก็ตรวจไปถึงไหนแล้ว ไม่รู้พี่น้องเชื่อผมเถอะถ้าเราไปตรวจสอบไปตั้งเวทีหน้าปปช.เนี่ย ไม่เกิน15วันรู้เลยว่าทักษิณ ควรจะติดคุกอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า อะไรนะครับ <laughs> ก็ไปเราก็ไม่ต้องกลับนี่นอนอยู่นั่นแหละ รถน้ำรถท่าข้างหลังนี่ก็เป็นเปิด จอดอยู่หน้าปปช.เลยนอนมันต้องกดดันบ้านเมืองมันไม่ปกติ <coughs> เมื่อบ้านเมืองมันไม่ปกติเราจะทำแบบปกติไม่ได้ เราจะไปแบบ สุภาพชนบอกว่าท่านปปช.ครับเรายื่นหนังสือไปให้ท่านตรวจสอบคุณทักษิณตรวจสอบอธิบดีกรมราชทัณฑ์ตรวจสอบหมอโรงพยาบาลตำรวจตั้งหลายครั้งแล้วนานแล้วผลเป็นยังไงครับเงียบหมดเลยไม่มีใครตอบเราได้เลยเพราะเราเป็นสุภาพบุรุษเป็นสามัญชนธรรมดา หัดเป็นโจรซะมั่งสิ ผมไปสิครับที่บอกเนี่ย ที่บอกนี่คือผมไป ที่บอกนี่คือผมจะไปปราศัยหน้าปปช.แล้วมันจะเป็นไรไปล่ะครับ อย่าไปกลัวติดคุกผมนี่รู้ผมไม่เอาพี่น้องเข้าคุกหรอก เราทำถูกต้องตามกฎหมายหมดแต่มันต้องกดดัน เราต้องกดดัน คือทำกับคนแบบนี้เราไปแบบสุภาพไม่ได้ ไม่ได้ไปทะเลาะไม่ได้ไปเอาก้อนอิฐก้อนหินไปเขวี้ยงเขานะครับแต่อย่าเผลอมาหน้าเวทีแล้วกันมันอาจจะปลิวไปโดยไม่เจตนา อันนั้นไม่ว่ากันเราไม่มีเจตนาแต่ต้องไปที่ปปช.ไปคืนนี้เลยเหรอครับ แหม ถามคำถามนี้ตอบยากจริง นะครับเดี๋ยวผมให้น้องๆเขาวางแผนกันนะครับว่าต้องไปปปช.สักรอบหนึ่งอะ ไปคืนนี้เลยใช่ไหมครับอ่ะไปพี่ ไปด้วยกันไปด้วยกัน <laughs> นั่นเรื่องที่จะมากล่าวพี่น้องนะครับต้องไปครับปปช.ไม่ไปไม่ได้ เชื่อผมเถอะต้องไป เราอยู่ที่นี่เรากดดันปปช.ที่สนามบินน้ำมันไม่ได้ผลหรอก ตรง อีแรงผมตายที่เหลาผมเดี๋ยว ต้องไปที่ปปช.นะครับพี่น้องครับ ผมเริ่มต้นบอกกับพี่น้องว่าเริ่มมีคนกล้า ผมนี่นอนอยู่บ้านนะถ้าผมอยู่ใต้ผมนอนวันนี้มีใครพูดยังไงยังไงมีใครมาพูดมาผมก็ตามข่าวของผมเพราะผมเป็นห่วงพี่น้องด้วยมีคนกล้ามากขึ้น ผมใช้เสียงนี้แล้วกัน พรุ่งนี้ถ้าสื่อไม่ลงผมจะขึ้นเฟซผมเลย เฟซผมนี่มีคนตามเยอะ นะครับ ผมเรียกร้องบุคคลเหล่านี้ว่าเรามากินกาแฟสักรอบหนึ่งไหมผมเป็นเจ้าภาพเอง ประกาศ บุคคลเหล่านี้โปรดทราบ มากินกาแฟกันสักรอบหนึ่งจะเป็นไรไป บ้านเมืองมันจะเป็นต้องอาศัยมันสมอง ของท่านมาช่วยคิดช่วยแก้แล้ว ประกาศถึงดร.เจิมศักดิ์ปิ่นทอง อาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองอยู่ที่ไหนบอกว่าผมประกาศหาท่านแล้วกัน มาคุยกันหน่อยอาจารย์ เราไม่ได้มาทำผิดกฎหมายนะ เรามาคิดว่าบ้านเมืองนี้มันจะแก้ปัญหาอย่างไรที่ประชาชนข้องใจอยู่แล้วยังไม่ได้รับคำตอบ ประกาศถึงบุคคลต่อไปก็คือประกาศถึงอาจารย์แก้วสรรอติโพธิ อาจารย์แก้วสรรอยู่ไหนถ้าฟังผมอยู่มากินกาแฟกับผมหน่อย ผมมีคนหนึ่งนี่3แล้วนะไม่ใช่ผมประกาศแล้วผมไม่มานะ3แล้ว เอามาหรือเพื่อไม่มา คนต่อไปผมเห็นมาอยู่แล้วผมเห็นมาอยู่แล้วผมเห็นมาอยู่แล้วแต่ว่ามานั่งกินกาแฟกันหน่อยอัญชลีไพรีรักษ์มาหน่อยเถอะ ประกาศคุณอัญชลีอยู่ไหนบอกว่าผมมาเชิญกินกาแฟมาคุยกัน นี่กี่คนแล้วล่ะเนี่ย อีกคนหนึ่งที่ผมเห็นนะครับที่เริ่มให้ความรู้กับประชาชนมากขึ้น ดร.สมเกียรติอ่อนวิมล มาคุยกันหน่อย <laughs> ไม่ว่าอาจารย์จะมีอายุเยอะแล้วแต่ว่ามันสมองสติปัญญาของอาจารย์ยังล้ำเลิศเราต้องการสติปัญญาของอาจารย์ว่ามาคิดแก้ปัญหาบ้านเมืองกับพวกเราหน่อย อีกคนหนึ่งที่ผมอยากเชิญนะสวสมชายแสวงการ เพราะว่าวันนี้วันที่9ใช่ไหมครับพรุ่งนี้ก็ครบวาระแล้วนี่ ก็จะครบวาระแล้วแต่เขารักษาการอยู่แต่ไม่เป็นไรเราไม่ได้ชวนก็มาทำผิดกฎหมายอะไรเลยมาคุยกันว่าบ้านเมืองมันมีปัญหา1 2 3เราควรจะแก้ยังไง นะครับ กี่คนแล้วล่ะเนี่ย อีกคนหนึ่ง พี่น้องอย่าเคลี้ยงผมนะ อีกคนหนึ่งที่ผมอยากมาคุยด้วย จตุพรพรหมพันธ์ อย่าเคลี้ยงผมนะเพราะผมเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ตรงข้ามจตุพรนะ แต่ผมเห็นว่าคุณจตุพรพักหลังเนี่ย เขาคุยมีหลักการนะ ไอ้เรื่องการเมืองเขาจะไปไหนยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่บางเรื่องกับชาติบ้านเมืองวันนี้เขามีหลักนะ เขามีหลักนะเลือกฟังเอา ส่วนไหนที่เราไม่ชอบจตุพรก็อย่าไปฟัง ส่วนไหนที่เราคิดว่าเขาพูดดีมีหลักการมีผลก็เอามาฟังแล้วเราก็เดินแนวทางเหล่านั้น ที่ผมอยากเชิญท่านเหล่านี้มาเหลืออีกคนหนึ่งไม่รู้จะมาหรือเปล่าเนี่ยก็บอกว่าตัวตึงตัวตึงคืออะไรไม่รู้สวกิตติศักดิ์รัตนวราหะ ก็บอกตัวตึงนะผมไม่เคยเจอท่านนะเห็นท่านก็ออกสื่ออยู่บุคคลเหล่านี้ครับ ผมประกาศนะครับว่า ผมขึ้นเฟซพรุ่งนี้เลย บอกมาคุยกัน ไม่ต้องทำเป็นความลับอะไรอะครับการเมืองมันต้องเปิดเผย ถูกไหมครับถ้าคนเหล่านี้มานั่งคุยกันแล้วความลับพี่น้องไม่รู้เลยมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับแต่ว่าถ้าท่านเหล่านี้มานั่งคุยกันเนี่ย ผมว่านายกขาสั่นเลยนะจะบอกให้นะ <laughs> นายกขาสั่นนะ อะไรนะครับ <laughs> แหมพี่สนธินี่พี่น้องไปเชิญเองก็ได้ พี่สนธิลิ้มทองกุลท่านเบอร์ใหญ่ผมไม่กล้าเดี๋ยวแกด่าผมอีกอ่ะ ก็ดีนะครับอันเนี้ยผมเรียนพี่น้องว่าผมเนี่ยใจพยายามนะพยายามว่าขอความเห็นขอความรู้ของท่านเหล่านี้ว่าบ้านเมืองเป็นอย่างเงี้ยผมนี่พี่น้องครับ อย่าคิดว่าผมนี่จะไปทำอันตรายหรือจะไปล้มรัฐบาลนู่นนี่ไม่มีในความคิดผมเลยนะ รัฐบาลทำถูกผมยินดีรัฐบาลทำแล้วผมเชียร์ด้วยผมจะบอกให้ เรื่องยาเสพติดเนี่ยผมเชียร์รัฐบาลเลยนะ เรื่องยาบ้งยาบ้าเนี่ยผมเชียร์เลยนะ แต่ว่าเรื่องอื่นนี่ผมไม่เอานะเรื่องยาบ้าปราบยาบ้าเนี่ยผมโอเคผมเชียร์เลยผมจะเชียร์พรุ่งนี้เลยเรื่องยาบ้าเพราะลูกหลานเราติดยาบ้ากันเต็มหมดแล้วทำให้จริงเถอะยาบ้าเนี่ยผมเชียร์ขาดใจเลยคุณเศรษฐาผมจะบอกให้ บางเรื่องนี่เราต้องเชียร์เขา นะครับแต่ว่าผมดูว่ามันเริ่ม เปล่งๆนะ เพราะว่าคุณอนุทินบอกว่ามีการหักหลังกันเกิดขึ้น วันนี้เห็นก็พูดอยู่ใครหักหลังใครผมไม่รู้คอยดูพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้ใครเดินตัวค่อมๆหลังโค้งๆนั่นถูกหักหลังแล้วล่ะ ก็ดูสื่อพวกนี้แล้วกันนะครับ เรื่องหลายเรื่องนะครับที่ผมคิดว่า มันต้องถึงเวลาที่เราต้องมาคุยกัน คุณพิชิตชื่นบาน ผมเห็นพี่น้องไปยื่นแล้วเนี่ยตรวจสอบจริยธรรมใช่ไหมครับ คือพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ คือถ้าระดับพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีได้หน้าเวทีนี้เป็นรัฐมนตรีได้ทุกคนเลยผมบอกให้ ถ้าพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีพี่น้องทุกคนต้องเป็นรัฐมนโท มันต้องใหญ่กว่าพิชิต และประเทศนี้มันอาภัพยังไงอาภัพจริงๆและ เอาพิชิตเป็นรัฐมนตรีไอ้พิชิตนี่เอาโทษไอ้แล้วเมื่อกี้ และพระท่านพิชิต พูดเมื่อวานพิชิตบอกว่ายกมือไหว้บอกว่าให้โอกาสผมทำงานผมเนี่ยเป็นคนดีนะ แล้วอะไรล่ะครับที่มันยกหางตัวเองอะ อะไรนะ อ๋อท่านพูดเองนะว่าหมานะ ผมไม่ได้พูด พิชิตนะดีหรือไม่ดีให้คนอื่นก็ชม ให้คนอื่นก็บอกแต่ว่าหมอนี่มันบอกมาจากทำเนียบว่าผมเป็นคนดี มันพูดได้ยังไงว่าเป็นคนดีให้คนอื่นก็ชมสิ อยากจะพูดดังๆอย่าพูดดังๆอย่าพูดดังๆเดี๋ยวออกใหม่ <laughs> แล้วจะพูดยังไงว่าผมเป็นคนดีให้คนอื่นเขาชม แล้ว คนดียังไงล่ะครับ ไปวางขนมอะไรไว้หน้าบัลลังก์ศาลตั้ง2 ล้านน่ะดีเลยอย่างนั้นน่ะ อย่างนั้นดีเหรอ แล้วรัฐบาลนี้มันไม่มีใครแล้วเหรอต้องเอาพิชิตไป หมดแล้วเหรอครับต้องเอาคนแบบนี้เป็นหน้าเป็นตาเป็นรัฐมนตรีของประเทศไทยเนี่ยผมว่ามันหมดแล้ว ไม่ได้เลยนะครับแบบนี้นะครับแล้วความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์ถูกไหมครับจริยธรรมเราจะเรียนกันยังไงจะสอนเด็กยังไงล่ะครับว่า มีคนคนหนึ่งในอดีตไปทำนู่นทำนี่แล้วแกล้งทำเงินตกไว้ที่หน้าบัลลังก์ศาล2 ล้านและถูกจำคุกด้วยนะ และวันนี้มาเป็นรัฐมนตรีประเทศนี้มันอาภัพขนาดนี้แล้วเหรอ มันอาภัพขนาดนี้แล้วเหรอ มันก็เดือดร้อนพวกเราเนี่ยต้องไปยื่นว่านั่นมันผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือเปล่าต้องตัดสินให้พวกเรา ผมเลยเรียนพี่น้องรัฐมนตรีว่า เรื่องนี้เราต้องตามต่อ <laughs> เราต้องตามต่อเพราะเราใหญ่กว่าเขาไม่ต้องกลัวนะครับ อะไรนะครับ รัฐมนตรีเอกอ่ะเดี๋ยวดูผลงานก่อนดูผลงานก่อนนะ ถ้ายอมไปเปิดเวทีหน้าปปช.กับผมผมให้เป็นรัฐมนตรีเอกทุกคนเลย <laughs> แต่ว่า ถ้าตกลงกันแล้วไม่ไปนี่รัฐมนตรีจัตวานะ ต่ำกว่ารัฐมนตรีอีกนะรัฐมนตรีจัตวานะต้องไปกันนะเป็นรัฐมนตรีไว้ก่อนตอนนี้นะครับพี่น้องทั้งหลายครับ บ้านเมืองมันฝ่ายที่อยู่ในทำเนียบบอกว่าเขาเป็นฝ่ายประชาธิปไตย คนเท่ากันเขาบอกเขาเป็นฝ่ายประชาธิปไตยไอ้เรานี่ก็บอกเป็นฝ่ายเผด็จการ พี่น้องได้ยินไหมวันนี้ บิ๊กทินนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยผมยั่วนี่ถ้ามาอยู่ใกล้ๆผมจะเตะรัฐมนตรีกลาโหมให้ดูเลยเนี่ย สุทินผมไม่เตะเองเลยให้พี่น้องแหละไปเตะ สุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีการพยายามฟอกขาวเรื่องข้าว เห็นไหมครับ ว่าโอ้รัฐมนตรีพาณิชย์บอกว่าข้าวนี้มันกินได้มันหอมเหลือเกินแต่ว่าต้องซาวน้ำอย่างน้อย15 ครั้ง แล้วไม่จริง <laughs> เขาบอกว่าข้าวนี้10 ปีใช้ได้เลยกินได้เลยต้องซาวน้ำอย่างน้อย15 ครั้งถึงจะกินได้อ่ะนี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอก ใส่ถุงมือ2 ชั้นด้วย โอเค <laughs> ทีนี้พอมีนักวิชาการจากมหาลัยเกษตรจากมหาลัยเชียงใหม่นะครับก็บอกเฮ้ยไม่ได้นะ ไอ้ข้าวสารเนี่ยมันซ้อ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 นก็อยู่10 ปีเนี่ย พอ6 เดือนหรือปีหนึ่งก็ต้องฉีดยากันมดกันแมลงก็ต้องฉีดยาก็ต้องอบยาแล้วยาเนี่ยมันจะสะสมอยู่10 ปีก็บอกกินไม่ได้กินแล้วเป็นมะเร็งเลยนะเขาบอกอย่างนั้น สุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับพอบอกว่ากินไม่ได้มันบอกว่าไงครับมันบอกว่าให้เอาไปให้ทหารเกณฑ์กิน และมันมองคนยังไงครับ ทหารเกณฑ์น่ะลำพังมันซักกางเกงในเมียนายพลก็หนักอยู่แล้ว ทหารเกณฑ์ซักกางเกงในนะนายพลมันก็หนักอยู่แล้วแล้วมันกินข้าวเน่า10 ปีมันจะมีแรงไหนไปซักกางเกงในให้นายอะครับ ผมไม่ได้โกหกนะผมเนี่ยพูดโกหกไม่ได้หรอกสุทินพูดเองว่าข้าวเนี้ยซื้อไปแล้วฟอกแล้วเรียบร้อยแล้วถ้าใครไม่กินเนี่ยจะเอาไปให้ทหารกิน ผมว่าอย่างนี้ไหมรัฐมนตรีสุทิน เอาไปให้พลเอกกินก่อนแล้วกัน ก่อนจะให้พลทหารกินให้พลเอกมันตายหมดแล้วพลทหารเนี่ยเป็นนายพลของเขาบ้าง <laughs> นี่ผมกันไว้ก่อนนะ ผมกันไว้ก่อนว่าอย่าให้พลทหารกินนะไอ้ข้าวเนี่ยนะครับมันเป็นอันตราย นี่ผมกันไว้อย่างนี้เพราะ ผมกลัวว่าไงครับผมกลัวว่าพรุ่งนี้ทวีสอดส่องจะบอกว่าถ้าทหารเกณฑ์ไม่กินให้นักโทษในคุกกิน ประเทศนี้ครับเวลามีเรื่องอัปยศเรื่องชั่วร้ายตรงนี้มันคิดถึงคนชั้นทหารเกณฑ์คิดถึงคนในคุกทั้งนั้นแหละ ทำไมล่ะครับ คนที่ควรจะกินคือผู้ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์นั่นแหละควรจะกินข้าว10 ปีนี้ ไม่ใช่นักโทษกินนี่ผมกันไว้ก่อนว่าถ้าทหารเกณฑ์นะครับถ้าคนคัดค้านบอกว่าเฮ้ยข้าวนี้มันมีพิษนะเอาไว้ทหารเกณฑ์ไม่ได้ผมกลัวว่าทวีสอดส่องจะบอกว่าถ้าทหารเกณฑ์ไม่กินก็เอาไม้นักโทษกินแล้วกัน ผมเลยฝากว่าท่านทวีสอดส่องครับถ้าข้าวนี้ไม่มีใครกินนะเอาไปอธิบดีกรมราชทัณฑ์กินเลย แต่ถ้าอธิบดีกรมราชทัณฑ์กินแล้วกินไม่หมดมันเหลืออยู่บ้างส่งไปให้หมอที่โรงพยาบาลตำรวจด้วย ไอ้ คนสองกลุ่มนี้แหละมันควรจะกินข้าวเน่าของยิ่งลักษณ์ อะไรนะครับ เดี๋ยวต้องส่งไปว่ายิ่งลักษณ์อยู่ไหนไปกินข้าวนี้ด้วย นะครับเพราะนั้น ที่ผมยกเรื่องนี้ขึ้นมานะครับเพราะบอกพี่น้องว่าพี่น้องครับทำไมล่ะครับเวลามีเรื่องไม่ดีอย่างนี้สินค้าไม่ดีอย่างนี้ทำไมมันต้องคิดถึงคนที่เป็นพลทหารทำไมต้องคิดถึงคนที่อยู่ในคุก อันนั้นก็เป็นมนุษย์เหมือนเรานะครับ เป็นคนเหมือนเรานะแล้วเขาบอกว่าคนเท่ากันเขาเป็นนักประชาธิปไตยนักประชาธิปไตยบ้าพ่อมึงสิ นักประชาธิปไตยมันไม่ทำคนอย่างนั้นมันไม่มองคนอย่างนั้นต้องมองคนอย่างมนุษย์จะพึงมองมนุษย์ด้วยกัน ต้องให้เกียรติให้ศักดิ์ศรีซึ่งกันและกัน ผมก็เหมือนอุ้งอิงนะครับหมดคลิปแล้วครับหมดสคริปต์แล้วครับ ที่เขียน <laughs> ที่ตั้งใจจะมาพูดเนี่ยหมดสคริปต์แล้ว หมดแล้วเนี่ยตั้งใจจะมาพูดกับพี่น้องเนี่ย มีอะไรอีกครับ ไม่มีแล้ว หมดแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ต้อง อ่านทั้งนั้นแหละเห็นไหมครับองค์อิงก็บอกว่า อ่านจบใครเขียนมาก็ไม่รู้เลยเป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬารแต่ผมเขียนเอง ผมไม่พลาดแล้วเพราะผมเขียนเองแต่อุ้งอิงนี่มีคนเขียนให้อ่านมันก็เลยพลาดเลยครับ ผมไม่พลาดหรอก ผม ไม่พลาดหรอกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับมาเนี่ยผมก็รับการบ้านพี่น้องต่อนะครับว่าหนึ่งเรื่องไอ้46,000 ล้านเนี่ยผมไปหาข้อมูลมานะครับแล้วก็เรื่องที่น้องๆเขาอยู่ข้างหลังเวทีก็ต้องคิดต่อว่าเอ๊ะถึงเวลาหรือยังที่เราจะไปปราศัยกิติหน้าปปช.สักรอบหนึ่งนะครับ อะไรนะครับ อันนั้นไม่ลืมอันนั้นไม่ลืมพรุ่งนี้ผมขึ้นเฟซเลย พรุ่งนี้เรื่องที่3ก็ผมจดไว้แล้วครับผมจดแล้วผมจดเองไม่ให้คนอื่นจดให้นะ ผมจดไว้แล้วว่าและจะไปเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ผมกนาเอ่ยนามท่านหลังรับหลังท่านเนี่ยซึ่งผมก็เสียมารยาทหรอกแต่ผมเอ่ยนามท่านด้วยความเคารพว่าท่านเป็นคนที่หวังดีเจตนาดีต่อบ้านเมืองผมต้องการความคิดของท่านเท่านั้นเองครับ หมดเกลี้ยงแล้วครับที่จะพูดเนี่ย นะครับก็คราวหน้าเจอกัน นะครับคราวหน้าเจอกันอีกครั้งนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับพี่น้องครับ